กอใหญ่จ้า จุ่มสวยๆเลยจ้ะ เห็ดลังแลจ้ะ งามครับพี่น้องเห็ดลังแลพี่น้อง อุ้ยจุ่มงามแฮง ดอกแห้งสวยจ้า ขานี่ยาวแฮงพี่น้องจุ่มงามจ้ะพี่น้องเห็ดกอใหญ่ ความงามของเพิ่น สวัสดีจ้า สวัสดีในวันที่หกกันยายนหกห้าจ้ะพี่น้อง หลังจากสาวฝนหยุดไปเมื่อวานนี่จ้ะไปตามหาเห็ดปวกบ่ได้บ่มานจ้ะพี่น้อง นี่สาวฝนพาพี่พาน้องมาขึ้นภูจ้ะมา พิกัดแหลกกับป้าบ้านน้องเมฆ ตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลีจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ ไปลุ้นกับสาวฝนเบิ่งจ้ะพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่จ้ะ มาหอดป่าสายๆเนาะจ้ะฝนตกพายุเข้า ไปลุ้นกันเลยจ้า จ้ะพี่น้องดอกแรกแข็งไม้ของสาวฝนมันนี่จ้ะ เห็ดกอใหญ่สาวฝนมาปลาทั้งผู้เนาะจ้ะ เห็ดปวกแถวบ้านเศร้าออกก็จ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกแรกของเฮาก็ใหญ่ๆเลยจ้า ฝนตก แต่ตีสามตีสี่จ้ะพี่น้องเพิ่งมาหอดปลาสายๆพี่น้องเห็ดข้าวแป้งจ้ะ โอ้ยแข็งๆเลย อีก อยู่น้ำกันสาวฝนสิมานบ่จ้าบ่ได้มาหลายมื้อเลย พอตามเห็ดปวกอยู่จ้ะ แต่พี่น้องอยู่ไกลกัน เห็ดกอใหญ่จ้ะ กอใหญ่จ้าจุ่มสวยๆเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องกอใหญ่ เห็ดหลังแหล่จ้า เป็นจูมสวยๆจ้ะ พี่น้องเพิ่งเหลือเพิ่งขาลายจ้ะ ดอกบักใหญ่ ดอกนึง เห็ดถ่านพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
นี่จ้ะ อีกดอกนึง จ้ะจุ่มหนึ่ง กำลังซ้ำจ้ะ เห็ดถ่านพี่น้อง เป็นเห็ดรวมๆเนาะจ้ะ ตูบหมูอยู่พี่น้อง ถ่านใหญ่ ยังอีกอยู่จ้ะ คัดเอาแต่จูมเพิ่นจ้ะเฮ็ดทานไปหนึ่ง กินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตัวนี้ไว้เจ้าของเพิ่น เฮ็ดหลังแหล่จ้ะพี่น้อง แข็งดีครับจ้ะ เฮ็ดหลังแหล่จ้ะ งามครับพี่น้องแต่ออกบ่หลายนะจ๊ะ จุ่มนึงจ้ะหลังแหล่ หลังแหล่จ้ะ จ้ะ จุ่มนึง จ้ะสามจุ่ม สอง หลังแหล่จ้าดึงพี่น้องสีงามเลย ทานไงจ้ะพี่น้องตุบหมูกอีกแล้ว จ้ะพี่น้องแฟนมาพอเฮ็ดจอก อ่อนๆเลยจ้ะ โอ้ย มือช้างเก็บไหน กำลังม่วงๆเลยจ้ะ
สีงามแฮะ
แม่นสีชมพูเลย มีดปาดแล้วแข็ง
แข็งอยู่บ่
อืม
โอ้ยเป็นตาแซ่บแต่เสียง
เงาเพิ่นนะ โอ้ยแกงแสบแกงหอมเลยเนาะจ้ะเนาะ
เป็นเงาเลย
ปาดเอาเออปาดได้ก็ได้ ระวังมือด้วย คนทั้งไต
ใช่นี่บ่
เบิ่งพี่น้องเลย งามเลย
พี่น้องตัวไปเฮือนเด้เนาะ
บางท่านเพิ่นก็บ่ฮู้จักจ้ะ
งามเลยเนาะสีนี้เนาะ
แม่น กำลังงามเลย
โอ้ย
โอ้ยขอน้องเห็นมันเพิ่นเฒ่านั่นต้นไม้ต้นนั้นมันเต็มอยู่อะ
แล้ว
เก็บยากเลยนะ
ขนาดถือฝนยังบ่อันนี้เนาะ บ่เปื่อยเด้เหนียว
เหนียวแห้ง อีกจุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ยงามงาม นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเรียกสาวฝน ได้ขึ้นมาแน่ละจ้า จ้ะพี่น้องเบิ่งน้ำแฟน พอเห็ดเอียงเนาะข้างทาง โอ้โห มีขาลายจ้ะเอามีด ถึงขาลายพี่น้องงามงาม
ธรรมดาเด้ครับ กำลังพองาม เนาะ
พอดีแกงแสบจะมีเนาะบ่เฒ่า
ครับ
อืมตัวนี้แห้งแสบแห้งพี่น้อง น้องแหล่จ้า เห็นลังแหล่อีกแล้วจ้า นี่ลังแหล่สีชมพูจ้ะพี่น้อง แต่เสียงสาวฝนบ่ชัดเจนขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องคือจังสิเป็นหวัดนี่จ้ะ เห็นลังเขียวจ้า สีนี่งามแฮงพี่น้อง จะอีกดอกนึง เอาบ่ได้นะพี่น้องเพิ่นถือเพิ่นเปื่อย ให้ข้าวดินจ้า แดดเริ่มออกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองดอกงาม อีกดอกนึงจ้า นี่จ้า จุ่มหน่อยพี่น้อง น้องเขียวจ้าเบิ่งสีเพิ่นพี่น้องงามแฮง น้องเขียวจ้าพี่น้อง โอ้ยแข็งดี
สามจุ่มเลย
น้ำแฟนเท่าถึงเบิดจ้าพุ่น เฮ็ดนั่งแลพี่น้อง โอ้ยจุ่มงามแฮง เห็ดเผิ่งจ้า เผิ่งขาเตี้ยพี่น้อง ดอกงาม จ้ะโอ้ยพี่น้องแตกแล้ว จ้ะ ดอกอืม จ้ะพี่น้อง สองจุ่มจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ อีกพี่น้อง น้องเขียวจ้ะแข็งจ้ะดอกนี้ เป็นขาเตี้ยจ้ะพี่น้องงามแฮง จะอีกดอก จุ่มหนึ่งจ้ะ สามจุ่มจ้ะอยู่นี่ นี่อีกสามจ้ะ เอาดอกใหญ่เพิ่นก่อน ดูน้องกันซาฝนสิมันเต็มตาบ่พี่น้อง จ้ะ ดอกแห้งสวยจ้า ขานี่ยาวแห้งพี่น้อง จ้ะดอกสวยๆอีกแล้ว พี่น้อง พี่น้องนางเขียว เอาได้อยู่จ้า จ้าตอนนี้ซาฝนก็เปลี่ยนไม้มาทางน้องจองพี่น้อง ดอกแรกของเฮาจ้ะ น้องจองของให้นะจ้ะกอใหญ่ ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง น้องแหล่จ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ให้ล้างซ้ำจ้ะ เป็นพี่น้องสีอุ้ยงามแห่งจ้า ตอนนี้สาวฝนอยู่ข้ามเต็นท์เนาะจ้ะอยู่น้ำกันพี่น้อง เห็ดน้องเลยจ้าจุ่มพี่น้องเรือข้าเจ้าสาวฝนมาห่อพี่กระซ้ายแล้วเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง แหล่สวยเลยจ้ะนี่เขียวๆนี่จ้ะพี่น้องเขาจะเขี่ยลมบ่อย ดอกยังสวยเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องหลีอยู่จังเหลือเขาจ้ะ มีสองดอกจ้ะ ต้องหาใจเย็นจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาที่หลังเขาจ้ะ เฮ็ดทานจ้ะ ถ้าฝนอยู่ค่ำเต็นจ้ะพี่น้อง แล้วก็ออกห่างๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องเห็นเห็ดสาวฝนบ่จ้ะนี่ โอ้ย สีก็กลมกลืนให้ได้จ้ะพี่น้องหายากอยู่จ้ะ เห็ดทานใหญ่จ้ะ เอาไปล้างดีๆหนึ่งหนึ่งพี่น้อง ลวกก็ได้จ้ะ แล้วก็เอาไปกินกับตำบักหุ่งแซ่บแห้งจ้ะ เขาเหยียบพี่น้องก็จะไม่เห็น จุ่มงามจ้ะ จ้ะ จ้าจุ่มงาม เอาอีกพี่น้อง จ้ะ จุ่มงามจ้ะพี่น้องเห็ดกอใหญ่ ความงามของเพิ่น จ้ะพี่น้องเห็ดลังสะ สองจุ่มจ้ะอยู่นี่พี่น้อง พี่อีกจุ่มจ้า จ้ะ สองจุ่มจ้ะ จ้ะ อีกจุ่มนึง นี่จ้ะ จูมหนึ่งพี่น้อง คุณจื้นจ้ะ แกงแซ่บจ้ะเฮ็ดชนิดนี้ จุ่มสีสวยๆแล้วจ้ะ นี่เป็นออกสีเขียวๆจ้ะพี่น้อง มีหลายชนิดนะจ๊ะเห็ดหลังแหล่ นี่จ้ะพี่น้อง สองดอกงามๆเลยจ้ะ นี่จ้ะ พี่พี่น้อง สองจุ่ม นี่จ้ะ อุ้มลูกพี่น้องอุ้มลูกหน่อยสีงามเลยจ้ะ หนังเขียวจ้า ยังอีกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ จุ่มงาม นี่จ้ะ จ้าสาวฝนก็สิพามาสรุปยอดเฮ็ดมื้อนี้จ้ะพี่น้องมาเบิ่งจ้า หลังจากเฮาหยุด มาทางบุญทันดีหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้องตามเฮ็ดปวกอยู่แถวบ้าน นี่จ้ะยอดเฮ็ดสาวฝน ถือว่าหมานอยู่นะจ้ะมื้อนี้ไปสองบ้านจ้ะพี่น้องไปซ่อมให้พี่น้องเบิ่งจ้า บ้านน้องเมฆก็ออกห่างๆจ้ะออกเป็นบางโฮมเนาะจ้ะพี่น้องน้องจองกับคือกันจ้ะออกเป็นบางโฮมบ่ทันออกหลาย แต่ก็อาศัยหูจักโฮมเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยเข้าทุกโฮมจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดนี่ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้าพี่น้อง จังสิบ่พลาดคลิปต่อไปของสาวฝนจ้าว่าสิพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด อีหยังอีกเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้สาวฝนขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า